นี่ยายพิมพ์ฉันต้องรีบกลับแอลัวนะ ป่านนี้คุณแม่บ่นฉันยับแล้ว หญิงสาวพูดกับเพื่อนรักขณะนั่งกินขนมลูกชุบอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านพิมเพน ทำไมต้องบ่นด้วยล่ะจันงาม ก็วันนี้มีแขกมาบ้านนะสิแขกสำคัญด้วยว่างั้น หญิงสาวยังเคี้ยวขนมอย่างเอร็ดอร่อยขณะที่พูด ก่อนที่พิมเพนจะเอ่ยชวน งั้นไว้วันหลังเราค่อยไปเที่ยวสวนของคุณพี่ของฉันแล้วกันนะจันงาม พิมเพนลุกขึ้นตามเพื่อนรักที่อยู่ๆก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อกล่าวจบ เหมือนรีบร้อน ได้ว่าแล้วฉันกลับก่อนละนะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย พิมเพนแทบจะตามอารมณ์เพื่อนรักไม่ทันขึ้นมาเฉยๆบทจะมาก็มาไวเหลือเกินบทจะไปก็อ่านใจแทบไม่ทัน พิมเพนมองหญิงสาวผมยาวที่ถูกมัดตึงไว้กลางศีรษะเผยให้เห็นใบหน้าชมพูสดใสผิวของจันงามนั่นขาวเนียนทั้งตัว นี้ถ้าไม่ใช่เพื่อนพิมเพนจะรู้สึกหมั่นไส้ในความสวยของผิวผู้หญิงคนนี้เลยทีเดียว ขณะที่เดินแอบเข้าบ้านก็ได้ยินนางอ่อนสาวใช้พูดอะไรอยู่ในครัวเธอเลยแอบฟัง นี่นะข้าได้ยินว่าท่านหญิงแสงดาวมาดูตัวคุณจันงาม เสียงของอ่อนพูดคุยกับเพื่อนคนใช้ด้วยกัน ดูตัวให้ใครเหรอ คงจะให้ลูกชายท่านละมั้ง สาวใช้ที่นั่งอยู่ ดูตัวให้ใครเหรอ คงจะให้ลูกชายท่านละมั้ง สาวใช้ที่นั่งอยู่รีบเอ่ยถามด้วยสีหน้าตื่นเต้น ทำไมไม่เคยเห็นลูกชายท่านเลยล่ะ อีกคนเพิ่งมาใหม่ถามต่ออย่างสงสัย เคยเห็นแต่ชายที่มีอายุท่าทีภูมิฐานที่มาครั้งก่อน เสียงหนึ่งในสามคนดังขึ้นพร้อมกับแววตาแสดงออกมาว่าชายผู้นั้นมีอายุแล้ว ส่วนคนที่กำลังแอบฟังได้ยินแค่นั้นก็รีบเดินหนีเพราะกลัวเขาเห็นว่าตนมายืนแอบฟัง จันงามยืนอยู่หลังประตูห้องรับแขกหญิงสาวจำเป็นต้องแอบเพราะได้ยินเสียงของท่านยายบ่นเสียงดังลอยมากระทบหูให้ได้ยินน้ำเสียงนั้นบ่งบอกว่าไม่พอใจอย่างมาก กลับมาเดี๋ยวจะตีให้หลังลายเลยแม่จันเนี่ย ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เสียงของท่านยายละเมียดยังดังมาเป็นพักๆ หญิงสาวจำเป็นต้องเดินก้มตัวอ้อมไปอีกทางฝั่งด้านหลังแทนเพราะกลัวท่านจะเห็น หญิงสาวนั่งคิดถึงคำพูดของสาวใช้ ที่นางอ่อนพูดมันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะท่านยายจะให้เราแต่งกับคนแก่งั้นหรือ แค่คิดจันงามก็ปวดหัวไม่ได้แล้วเธอต้องหาทางออกในเรื่องนี้ให้ได้เพราะเธอรู้ว่าอีกไม่นานฝ่ายนู้นต้องมาอีกอย่างแน่นอน บ้านพิมเพนในเช้าวันนี้หญิงสาวที่มีสีหน้ากังงอวอลอใจเมื่อนั่งพูดคุยกับเพื่อนนอน บ้านพิมเพนในเช้าวันนี้หญิงสาวที่มีสีหน้ากังงอวอลอใจเมื่อนั่งพูดคุยกับเพื่อนรัก ยายพิมพ์ช่วยฉันด้วยนะแม่ฉันจะให้ฉันแต่งงานกับคนแก่ ฉันไม่เอาด้วยหรอก อัญประกาศคู่ ใจเย็นใจเย็นยายจันแล้วเธอเคยเห็นหน้าเขาหรือยังล่ะ อัญประกาศคู่ เพื่อนรักเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นอาการตื่นเต้นของจันงามที่เขย่าแขนของเธออยู่ตอนนี้ ไม่เคยหรอกแต่เด็กที่บ้านพูดกันซะขนาดนั้น หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆแววตาที่อ่อนแสงลงเล็กน้อย เอาเป็นว่าเธอจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะ มีรอยยิ้มเกิดขึ้นบนใบหน้าของจันงามทันที เมื่อเพื่อนรักหันมาเอ่ยถาม หนีไปให้ไกลๆเลยเอาแบบหาที่อยู่ไม่พบไม่เจอ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ช่วยหรอกแบบนั้นฉันกลัวท่านยายดุเอาฉันตายแน่เลย พิมเพนรีบออกตัวก่อนจะมองหน้าเพื่อนรักด้วยความกังวลใจ ก่อนจะขยับมาใกล้จันพร้อมกับพูดปลอบเบาๆ เอาเป็นว่าฉันแค่พาเธอไปหลบหน้าพวกเขาสักพักก็พอได้นะ สีหน้าของจันงามดูสดชื่นขึ้นทันทีพร้อมประกายแห่งแววตาอันมีความหวังที่เบิกกว้างขึ้น ที่ไหนพิมพ์ อัญประกาศคู่ ไร่ส้มของท่านลุงฉัน พิมเพนตอบด้วยรอยยิ้มแต่ในใจก็กลัวท่านยายรู้ว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการนี้ หญิงสาวที่ตอนนี้กำ หญิงสาวที่ตอนนี้กำลังยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับผู้เป็นแม่ข้างกายมีกระเป๋าเป้ใบน้อยวางอยู่ข้างกาย น้ำเสียงที่ออดอ้อนนั่นฟังดูน่าสงสารยิ่งนัก ลูกไปไม่นานหรอกนะคะคุณแม่ฝากบอกท่านยายด้วยนะคะเดี๋ยวลูกจะรีบกลับมาให้เร็วตามเวลาที่ทางนั้นเขานัดหมาย จบประโยคจันงามก็วางสายไปโดยไม่รอให้ผู้เป็นบ่น ก่อนจะย่นจมูกพร้อมถอนหายใจออกมาหนักๆแววตาคู่นั้นมุ่งมั่น จ้างก็ไม่กลับไปง่ายๆหรอกมีอย่างที่ไหนให้แต่งงานกับคนแก่ ท่านยายนะท่านยายยุคนี้มันสมัยไหนแล้ว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นละยายจัน คุณแม่ท่านไม่อนุญาตเหรอ เปล่าหรอกแค่คิดอะไรนิดหน่อยเราออกเดินทางกันเถอะฉันรีบ ว่าแล้วด้วยความรวดเร็วสองสาวขับรถเดินทางไปไร่ส้มที่ท่านลุงของพิมเพนเป็นเจ้าของอยู่ทันที เหมือนชีวิตโสดของจันงามมันเหลือเวลาน้อยลง เธอต้องรีบตักตวงให้รีบด่วนโดยการไปครั้งนี้จันงามเป็นคนขับรถเพราะเธอจะรอช้าไม่ได้ นี่ยายพิมพ์เธอเคยเห็นท่านลุงของเธอหรือเปล่า จันงามเอ่ยถามเพื่อนรักเมื่อนั่งรถออกมาไกลสักพัก ไม่เคยนะเคยเจอตั้งแต่เด็กๆแล้วโตมาก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอกกับเธอ แต่ที่จำได้คือลูกชายของท่านเท่านั้น พิม พิมเพนตอบหญิงสาวผู้เป็นเพื่อนรักข้างๆที่ตั้งหน้าตั้งตามองถนนเพราะไม่ชินทาง และเมื่อเดินทางมาเกือบครึ่งวัน รถก็เลี้ยวเข้ามาบนถนนลูกรังในป่าเขา ไร่ส้มตอนนี้ สวัสดีขอรับท่านชายเดช นั่นคือเสียงลุงอินคนงานเฝ้าไร่ส้มของเขาเอง ฉันบอกลุงแล้วไงอยู่ที่นี่เรียกฉันทรดาก็ได้นอกจากอยู่กับเจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่เท่านั้น ขอรับอ๋อครับผมคุณเดช ชายหนุ่มยิ้มให้ชายวัยกลางคนวันนี้ชายหนุ่มมาที่ไร่เขาแต่งตัวเป็นคนสวนเต็มตัวเพราะเขาชอบทำไร่ทำสวนเพราะตอนเด็กท่านปู่เคยสอนเขาปลูกต้นส้มตัดกิ่งทำสวนทุกอย่าง เดี๋ยวพอมาจะไปดูท้ายไร่หน่อยนะลุงเห็นว่าหนอนขึ้นใบมากที่เดียว ครับผมคุณเดช ลุงอินมองตามชายหนุ่มร่างสูงท่าทีสง่าผู้นั้นก้าวเดินไปก่อนจะพูดเบาๆออกมา ขนาดแต่งอตัวเหมือนเรายังหล่อไม่มีที่ติ หญิงสาวสองคนที่กำลังขับรถมาตามทางลูกรังหนทางแคบๆที่ไม่ชินทาง นี่ยายพิมพ์ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย เสียงของหญิงสาวถามเพื่อนรักเมื่อขับมานานพอดู ฉันก็จำทางไม่ได้แล้วด้วยนี้คงไม่หลงทางหรอกนะยายจัน พิมเพนมีสีหน้ากังวลใจเมื่อมองทางซ้ายและขวาที่มีแต่ป่าเขาเต็มไปหมด นี่ยายพิมพ์มันใกล้ค่ำแล นี่ยายพิมพ์มันใกล้ค่ำแล้ววะนะอย่ามาพูดเรื่องหลงทางสิทางแถวนี้ยิ่งมีแต่ป่าอยู่ด้วย สายตาของทั้งคู่ที่มองตามทางลูกรังที่แคบๆนั่นด้วยความกังวลใจเพราะตลอดเวลาที่ขับมายังไปเจอบ้านคนสักหลังเดียวสร้างความรู้สึกหวาดหวั่นในหัวใจให้กับหญิงสาวทั้งสองเป็นอย่างมาก